สวัสดีค่ะพลอยลี่ วันนี้น้องพลอยมาพักที่ซันชามรีสอร์ท วันนี้น้องพลอยอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี วันนี้นะคะน้องพลอยก็จะมา รีวิวให้นะคะ ของน้องพลอยจะเป็นแบบเต็นท์เนาะ นี่ทุกคนอันนี้คือเราอยู่ที่เรากำลัง on นะคะ กำลัง check on อันนี้คือที่นั่งล็อบบี้ค่ะ อันนี้น้องพลอยไม่ได้เอาขาไปวางนะทุกคนน้องพลอยเอาขาลอยนะ หยุดดราม่านะคะ เพราะน้องพลอยไม่ได้เอาขาไปวางเนาะ อันนี้เป็นวิวข้างนอกนะคะ นี่บ๊ายบายเดี๋ยวน้องพลอยจะถ่ายให้ดูตอนที่พลอยเดิน อ่ะ อันนี้นะคะ คือสระว่ายน้ำเดี๋ยวน้องพลอยจะเอาให้ดูสระว่ายน้ำดูทุกคน ดูทุกคนมันน่าเล่นมาก ทุกคนเห็นสีขาวๆตรงนั้นปะ อ่ะน้องพลอยถ่ายไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนน้องพลอยไปว่ายน้ำเดี๋ยวน้องพลอยถ่ายให้ดูนะคะ นี่เขาจะมีชั้นล่างกับชั้นบนนะคะ แล้วก็จะมีตรงนู้นน่ะด้านนู้นนะคะที่พลอยถ่ายเมื่อกี้ มันจะเป็นสระว่ายน้ำสำหรับคนที่เป็นอยู่บ้านนะคะ บ้านน้ำแต่น้องพลอยอยู่ที่เต็นท์ไง อันนี้ก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งที่เขาให้นั่งนะคะ